สวัสดีครับนะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบริษัท Thorauto นะครับวันนี้นะอยู่กับผมใจหวานเจี๊ยบรถมือสองคัดเกตมีนบุรี by Thorauto เช่นเคยครับนะวันนี้ผมพาพี่ๆเพื่อนๆนะมาดู Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า Stealth อ่าปี สองพันสิบเก้า สีขาวคันนี้รถสวยเดิมโรงงานเลยผมบอกให้ว่าเพิ่งเข้ามาสดสดร้อนๆนะครับผมก็มาทำคลิปรีวิวให้นะเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในนี้ได้เลยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าสนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยคันนี้ หนึ่งจุดเก้า Stealth นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นั่นเอง หนึ่งจุดเก้า แซด นั่นแหละนะครับอ่ะไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้ตัวสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยแกนชนด้านหน้านะครับเป็นสีดำตัดด้วยสีขาวสวยๆนะฮะตัวสีขาวนะครับกระจังด้านหน้าสีดำนี่เขี้ยวเสือสีดำสวยๆนะครับโลโก้โครเมียมครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆครับนะฮะล้อแม็ก two-tone นะฮะดำปัดหน้าเงาแล้วก็ด้านแม็กขอบ สิบแปดนะฮะยางปี สิบเก้า ด้วยยางปีเดียวกับตัวรถนะครับกระจกมองข้างไฟฟ้าเปิดไฟเลี้ยวเป็นตัว Highlander บันไดด้านข้างนะไม่ไม่มีรอยเลยนะ นะครับแล้วก็กันศาสตร์ที่เปิดเป็นโครเมียมนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเสา บีหน่อย เสา บีน็อตไม่มีขยับเลยนะครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะฮะแล้วก็ ตัวภายในนะครับคุมด้วยเป็น two-tone นะครับนะแล้วก็ตัวเบาะผ้ากำมะหยี่นะได้เป็นเกียร์ manual ด้วยนะครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะภายในสะอาดสะอ้านด้วยห้องโดยสารด้านหลังก็เบาะสวยๆจริงๆครับไม่มีรอยนั่งรอยยับรอยย่นเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนั่งได้ สบายแน่นอนนะครับเพราะมันกว้างมากนะครับก็โครงสร้างด้านหลังสวยๆตึงไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีกอใหม่แน่นอนนะครับตัวไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัวหนังสือตัวโลโก้อยู่ครบหมดนี่กล้องหลังมีมาให้นะที่เปิดได้เป็นโครเมียมนี่ฮะ แซด ดี ดี ไอ Blue Power นะครับโครงสร้างเดิมๆและด้านหลังนี่เป็นหกสิบปีด้วยนะ ครบรอบหกสิบปี แล้วก็นี่นะโครงสร้างเดิมๆนะครับด้านหลังไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆนี่ฮะโครงสร้างสวยๆเดิมๆครับนี่ฮะไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีกอไม้แน่นอนนะครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆครับ นะ ฝั่งด้านนี้ก็โครงสร้างสวยเดิมครับนะฝั่งคนขับนะครับเดี๋ยวผมมาขึ้นฝั่งนี้ให้ดู โอ้โหขึ้นง่ายมากครับตัวสูงมีที่จับให้ด้วยครับถือว่าโอเคเลยนะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยนี่คือแบบว่าเบาหวิวเลยนะครับขับง่ายสะดวกสบายแน่นอนคันนี้เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยหนึ่ง กิโลเท่านั้นเองไมล์น้อยด้วยจอ touch screen นะครับแอร์เป็นอนาล็อกนะใช้แบบมือหมุนใช้งานง่ายสะดวกสบายแน่นอนแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับเกียร์ออโต้ไม่ใช่เกียร์ manual หก speed นะครับได้เป็นเกียร์ manual หก speed โอ้โหขับมันๆเลยครับพี่ๆเพื่อนๆครับ นะฮะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะที่สนใจนะครับกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูเกียร์ manual นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ไว้ใช้งานนะครับคันนี้ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า Stealth นะครับปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้ก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับก็ตลอดอายุสัญญานะครับนะรับประกันโครงสร้างให้นะครับไม่มีชนหนาพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีรถคันไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะมาอัปเดตให้ให้ให้ดูตลอดนะครับประมาณนี้ตอนนี้นะครับผมจ่ายหวานเจี๊ยบรถมือสองคัดเกตมีนบุรีนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ